ท่านโยคี ท่านนำเพชรพลอยมามอบให้ข้าเป็นเวลานานแล้ว ข้าจึงอยากตอบแทนท่านมั่ง แล้วท่านอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือไม่
สิ่งที่ข้าต้องการนั้นก็คือการนำตัวเวตาลมาให้ข้าทำพิธี
ขอเดชะพระอาญาพิพ้นเกล้าขณะนี้ข้าศึกได้บุกถึงหน้าประตูเมืองแล้ว เกรงว่าทัพของข้าจะต้านทานต่อไปได้อีกไม่นาน
เฮ้ยอูมันเขาวะไม่รู้อ่ะนี่เป็นเหตุของใครข้าผู้ชายแล้วผู้หญิงมาทำเมียให้หมด
เสด็จน้องรีบพาลูกหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงพี่
ไม่ค่ะเสด็จพี่
ไป
เสด็จพี่
ไป